สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถครอบครัว SUV คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ชื่อนี้ไม่มีตกเทรนแน่นอนกับ Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ ขับ สี่ สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ จัดทรงไว้แบบนี้ครับ มีแรคหลังคาพร้อมลุยแล้วครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ คันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ สุดจัดแล้วครับ ใครที่กำลังเล็งหารถครอบครัวหรือหา Fortuner นะครับ เทรนปีนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับ ลองชมดูได้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ภายในสวยกว้างขวางนั่งสบาย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง แน่นๆครับ ถ้าไม่แน่นจริงไม่กล้ารับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนยาวไปเลยครับ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสน เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็จะจัดเงินเหลือก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิต สามารถรับเงินส่วนเกินกลับบ้านไปลงทุนได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็นำมาฝากนะครับ ชี้เป้า ชี้พิกัด ดูสภาพไปก่อนเลยครับ คันนี้เบาะสามแถวนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย แอร์สามแถว แอร์ระบบดิจิตอลนะครับ เย็นทั่วถึงไม่ร้อนแน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ลองชมดูได้ ลองเช็คดูก่อนนะครับ พื้นที่ใช้สอยของรถถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆ ชอบใช่ชมเช็คช็อปเลยครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ขับสี่นะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้เลยครับ เกียร์ออโต้นะครับ สามจุดศูนย์ ตัวท็อปสุดนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ ชอบใช่ก็ต้องไปชมนะครับ ราคานี้นะครับ ก็ลองเทียบเคียงหรือศึกษาหาข้อมูลเพิ่มก่อนเลยครับ ว่าราคานี้ตัวนี้แพงไปหรือไม่ถูกไปหรือเปล่านะครับ ตัวนี้มีเครื่องเสียงนะครับ กระหึ่มแน่นอนฟังสบายสบายหูเลยครับ ใครที่ชอบเครื่องเสียงก็ไม่ต้องไปเช็คเองทำเองนะครับ เขาทำมาให้แล้วนะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เครดิตดีก็วางไฟแนนซ์จัดเอกสารไปได้เลยครับ สภาพสมบูรณ์มากๆครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยนะครับ การันตีให้ หนึ่ง ปีแบบนี้นะครับ มีมาไม่บ่อยนะครับ ทรงสวยๆ สภาพสมบูรณ์ ชอบใช่ก็ต้องไปเช็คไปลองขับดูจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ คันนี้พร้อมเที่ยวแล้วครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและงบประมาณครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ ลองหาข้อมูลนะครับ ของแต่งของเสริมของ Fortuner นี่มีเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครต้องการและสนใจจริง เช็คดูก่อน ก็จะทำให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยรวมสำหรับ Fortuner ก็อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายนะครับ ตัวนี้ไม่ติดแก๊สนะครับ เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ โทรเจรจานะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับนำมาฝากนะครับ ก็เช็คในส่วนของเครื่องยนต์มาแล้ว รับประกันมีมาด้วยนะครับ แล้วก็หน้าเดิมท้ายเดิมสำหรับผมก็จะพยายามคัดประมาณนี้แหละครับ ส่วนสมาชิกก็ต้องไปลองขับทดลองขับตัดสินใจครับ โดยรวมก็ถือว่ามีการันตีขนาดนี้หายากแล้วครับ ลองชมดูได้นะครับ ถ้าไม่ดีจริงเขาไม่รับประกันให้ขนาด หนึ่ง ปีนะครับ